เรียนเริ่ม
สวัสดี ครับเพื่อนเพื่อนเราเราแกะของกันครับมันคือจะหาอะไรก็รู้
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร อ๋อตัดแล้วนะ แบบ ระวังโดนนิ้วนะ
เดี๋ยวเพิ่งนะครับ
อะไรอ่ะ แอนแอน
อ่ะเดี๋ยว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 คืออะไรนะ เปิดดิ
แอนแอนแอน แอนแอนแอน ทางไหน
ชอบชอบไหม
ใช่
คืออะไรอะครับผมม่อนไม่รู้เนี่ย
อืม
ขอบคุณครับก่อน
ชื่อทางรถไง
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ นี่
อุ้ย เป็นบ้านรถเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย พี่เอิร์ธหนีพี่เอิร์ธหนีเลย โอ้
ว้าว
พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธทำดีๆพี่เอิร์ธ โอ้พี่เอิร์ธใหญ่จังเลยอ่ะ
อันเนี้ย มันอ้วกต่อไป อันนี้แหละ
เฮ้ยพี่เอิร์ธทำดีๆพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธทำดีๆโอ้
เออทำดีๆลูก งั้นเดี๋ยวน้องไม่ได้เล่นนะ
โอ้ พี่เอิร์ธไปรถมาเฮ้ยเดี๋ยวพึ่งแป๊บนึงพี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธอ่ะ
เป็นเป็น
ในกระเป๋ามัน
โอ้ยมันจะปิ้ว ไปขันลง
stop ได้แล้ว stop ได้แล้ว
ไปขันลงกันครับ
บ๊ายบายครับ
stop ก่อน
เดี๋ยวแอนแอ
อ่ะ
น
เล่นเลยพี่เอิร์ธ มีอะไรบ้างเนี่ย อ้าวพี่เอิร์ธรถอันนี้อันนี้รถรถไปทางไหน
รถไปทาง รถไปทางนั้น
อืม
เคนจะแลจะห้าน
โอ้ โอ้โห
ลื่นเลยอะ
ชอบไหม
ชอบ มันคืออะไรอ่ะ
บ้านรถไงบ้านรถ
โอ้มีตำรวจด้วยอ่ะ
ไหนรถตำรวจอ่ะพี่เอิร์ธ รถตำรวจพี่เอิร์ธอยู่ข้างหลังไม่ใช่ไหมอยู่ในรังปะ
เอ๋
อยู่ในรังนู้นอยู่ในรังนู้นไป
โอ้มันลื่นลื่น
ไปหยิบรถตำรวจมาเลยเร็ว มาพี่เอิร์ธมานั่งเล่นมา เข้าเบาๆเดี๋ยวล้ม เอ้ยพี่เอิร์ธมีรถพยามีโรงพยาบาลด้วยไหนโรงพยาบาลเอารถพยาบาลมานี่เร็ว อ่านรถตำรวจไว้ไว้ที่ไว้ที่โรงพัก
นี่ไงโรงพักของตำรวจ โรงพักหลองของโรงพักอยู่นี่ โรงพักของ ของไหนนะ เป่ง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  ดิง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  เฮ้ยไปทำไม ลื่นเลยอ่ะ
อ่ะขึ้นเลย เอิร์ธบ๊ายบายหน่อยเหรอเอิร์ธ
ไปไป